สวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
คู่รักมาราธอนครับ
อ่า
อาจารย์ว่ามีใครบ้างอ่า
อ่ามีผมเตรียมข้อมูลมาเองยังไม่มีได้ไง
อาจารย์ว่ามาอาจารย์ว่า
อ่าอย่างน้อยๆต้องมีเวียร์อยู่แล้วเพราะเราคลิป
คลิปเราทำเพื่อเวีย
โฟกัสเวียร์ นะครับแต่ว่า ฝากกดไลค์กดแชร์
ช่องนี้ผมบอกเลยช่องนี้ไม่เป็นกลางเข้าข้างเวียครับเอ้ยช่องนี้ด้วย
เวียร์รัวๆอ่าอ่าแต่เราก็ต้องมีความจริงบางในบางมุม
อ่า อ่า
อ่าคืออย่างนี้สิบอันดับ
ช่องนี้ไม่เป็น ครับผม
คู่รักมาราธอนนะ
ครับผม
ลองมาเดาเล่นๆสิอ่ะฝากช่วยแบบว่ากดไลค์กดแชร์กด
อ่า
subscribe ผมด้วยนะแล้วช่วยเมนด้วยดิคือบางคนได้รู้อยู่แล้วอ่ะดูเวียร์เบลล่าเขาหมด
อ่า เอ้ย
สิบคู่รักมาราธอนมีใครบ้างเขามีเขามีปล่อยให้โหวตด้วยนะ
อ่าอ่า
นี่เขาบอกว่านิดาโพ นิดาต้องมาทำโพคู่รักและตัวอย่าง
หน้าโป
หนึ่งพัน คนนะครับกระจายทั้งเพศต้องขอบคุณเว็บไซต์
กับ
เอ็ม คอท นะฮะ
อ่าครับผม
อ่าไว้นะด้านที่นี้นะช่องเก้านะครับสำรวจคู่รักดาราที่ดูแลกันมานานชนิดมาราธอน
อ่า
นะ อ่าอย่างนี้ครับ
ครับผม
อยากให้แฟนคลับช่วยคอมเมนต์ลองมาเดากันใครที่รู้อยู่แล้วก็คอมเมนต์ได้ใครที่ยังไม่รู้ก็คอมเมนต์ได้ว่าเวียกับ
เบลล่าเป็นคู่ที่เท่าไหร่เอ
เบลล่าจะติดอันดับที่เท่าไหร่ ไม่ไม่เขามีเขามี
อ
ranking นะครับ
อ่าห้ามเกินสิบเพราะเรานับหนึ่งสิบ
อ่า อ่าหนึ่งสิบหนึ่งสิบห้าให้ให้ให้กดลงมาเลยนะครับนะแล้วเดี๋ยวผมอ่าแล้วค่อยมาฟังคลิปให้จุดไม่ต้องกดพอก็ได้กดไปเรื่อยๆแล้วผมจะพูดไปเรื่อยๆก่อนแล้วเดี๋ยว อ่า เรามาบอกกัน
อ่าครับ
อ่านะว่าว่าว่าเป็นอันดับที่เท่าไหร่นะ
ครับ
คนก็คิดเอ๊ะอันดับไหนอ่ะเอาบอลเดาดิเอาบอลรู้ว่าอันดับไหนเอาบอลได้ดูก่อนยัง
น่าจะอันดับสองน่าอันดับสองยังไม่ได้ดูยังไม่ได้ดู
อ๋อเอาบอล นะแต่อย่างผมบอกนะเวีย ไม่ว่าได้อันดับใดเราก็เชียร์อยู่ดีคุณไม่ต้องซีเรียสคุณไม่ต้องซีเรียสเรื่องลำดับนะครับอ่ะผมไล่อันดับสิบก่อนดีกว่า
ครับ
น้ำผึ้งรัฐนิ ณัฐริกากับเป้ทิติ
อืมน้ำผึ้งนี่เขาแนวติดติดเซอร์เซอร์เหมือนกันนะ
นะ อ่า ศูนย์จุดหกสี่
เออ
คืออย่างนี้มันก็มันก็ขึ้นตามหลายๆอย่างมันมีหลายปัจจัยนะข่าวตรงนั้นตรงนี้ อันดับเก้านุ่นละมิตาหลุยส์สกอต
อื
เห็นไหมค่อยๆไล่ขึ้นมานะ
ม
หนึ่งจุดห้าหนึ่ง
เออ
อันดับแปดแต้วณัฐพรต้นอาช หนึ่งจุดห้าเก้า
อืม
เห็นไหม
อ่า
เป็นคู่ที่แบบฟังชื่อก็ไม่ค่อยคุ้นหูอาจจะแต้วอาจจะคุ้นหูแต่ว่าอีกคนนึงก็ไม่รู้เป็นใคร
เออ อ่าอ่า
อันดับเจ็ดแดนวรเวชแพตตี้อังสุมาริน
อ่า
แหมไอไอเพื่อนผมมันคงเขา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 ชอบแพตตี้เขาชอบงุดงิดงุดงิดนะแต่ผมไม่ใช่สไตล์แพตตี้อยู่แล้ว
เออ
ผมไม่ได้ชอบแนวนี้
อาจารย์ชอบแนวไหนครับ
อันดับหกนี่แบบเดี๋ยวก็จะนั่นเดี๋ยวดราม่าแพนเค้กสารวัตรหมี สามจุดสี่สอง แต่เห็นป่ะมันเป็นกฎแบบ แปดสิบ ยี่สิบ ไงคือผู้ชนะค่อนข้างได้เยอะแต่ผมว่าอันดับท้ายๆเนี่ยมันจะไม่ได้ทิ้งขาดนะไอ้หนึ่ง
ครับผม
สอง สามเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกัน อยากลุ้นแล้วไม่ใช่ว่าเวียมาอันดับไหนค่อยๆอ่านไป หมากปรินคิมเบอรี่ ห้าจุดสามสามเห็นไหมก็ยังไม่เยอะเห็นไหม
อืม คิมเบอร์รี่นี่จบจบมหาบัณฑิตจากมสยามด้วยนะอืม
อ่ามหาวิทยาลัยสยามใช่ นะอันดับสี่แอนทองประสงค์เอทินพันธ์ เก้าจุดสองสอง
อ่า
เห็นปะคือส่วนใหญ่ทุกเรื่องมันก็จะโฟกัสไม่หนึ่งในสามก็หนึ่งในห้าไง
ครับผม
แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนึ่งในสามกดเลขสามอ๋อเคยอ่านหนังสือเล่มนี้ปะ
อ่า กดเลขสามทำงานนะครับ
อ่ะ เวียร์ ศุกลวัฒน์เบลล่าอันดับสาม
เอ้ย
หกจุดเก้าสาม ไม่ต้องเสียใจปีหน้าพวกเรามาช่วยกันโหวตให้ได้ที่หนึ่ง
โอเค
แต่มันไม่ได้นะเขาแค่สุ่มพันคนนะเราต้องขอแต่แต่อย่างที่บอกไงถ้า
อ่า
แฟนคลับเวียเยอะขึ้นนะมันก็จะมีสิทธิ์ไปอยู่ในพันคนนั้นไง
อ่าใช่ใช่
นะแล้วก็เพราะงั้นนะอันดับหนึ่งนะต้องช่วยกดไลค์กดแชร์เรานะ
ครับ
แล้วเราจะได้กระจายข่าวนี้ไปแฟนคลับจะได้เพิ่มมากๆถ้าเรามียอด
ครับ
follower สองล้านเงี้ย
โอ้โห
ล้านหนึ่งเงี้ยเฮ้ยอ๋อจะหัวร้อนนะเป็นไม่ได้นะพลังเวียอ๋ออย่าดูถูกพลังเวีย
ครับครับผม
ผมเชื่อในพลังเวียนะเราจะได้สองล้านภายในสองปี
ครับผม
ทำได้ไหม
ฮะ
ปีหกห้านะปีหกห้านะ
ได้ดิ follower เราเนี่ยเขาแข็งแกร่งนะช่วยกดไลค์กดแชร์เยอะนะ
ถ้าเกิดทำได้นะขอให้เวียแต่งงานกับเบลล่าภายในสองปีนะครับเราเลขเลขสองปีนี้ปีสองพันยี่สิบนะ
<laughs> เออ
สองแสน subscribe ในสองปี
อ่า
นะครับแล้วก็ให้เวียแต่งงานกับเบลล่าภายในสองปี สองล้าน subscribe ไม่สองแสนสองล้าน subscribe ให้เวียกับเบลล่าแต่งงานภายในสองปีนะ สิบหกจุดเก้าสาม ก็ถือว่าโอเคนะ
ครับครับ
ยาย่าอุรัสยาณเดชน์ ยี่สิบหกจุดหกห้า
อ่าครับ
นะ ยี่สิบหกจุดห้าห้า อ่ะสุดท้ายครับ คู่รักตูนกับก้อยครับ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดสอง
โอ้
แต่ว่า
กำลังมาเลย
ผมว่าได้กระแสด้วยกระแสจากเรื่องแต่งงาน
ใช่ กำลังมาเลย
นะครับอ่ะ
โอ้
อ่ะเอาบอลคอมเมนต์หน่อย
คอมเมนต์แง่ไหนครับผม
อ่ะเวียกับเบลล่าเนี่ย
ผมก็ลุ้นนะ ผมเห็นคู่คลิปเอ่อตูนตูนกับก้อยเนี่ยผมก็อยากจะให้มี moment moment น่ารักที่เวียแต่ผมว่า
อ่า อ่าอ๋อ เออเออเออ
เฮียเวียถ้าจะทำก็ทำได้แหละคือเหมือนเหมือนเห็นไหมขนาดพี่ตูนเขาเป็นคนที่แบบถ้าภาษาเกาหลีเขาเรียกซึนซึนนิดนึงอะ
อืมอืมอืม อ่าอ่าอ่า
แต่เวลาเขาทำ moment เนี่ยเป็นไงโอ้โหแบบ นะเอาแหวนออกมาแล้วมาก้มให้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
เออเออ
คือถ้าตั้งใจเซอร์ไพรส์มันก็ทำได้ทั้งนั้นแหละ
แหม แล้วเวียกับเบลล่าจะท่าไหนเนี่ย
ไม่รู้นะแต่ผมว่าถ้าเขาตั้งใจทำผมว่าฟินไม่แพ้คู่นี้แน่นอนอ่ะ
เออ ไม่แต่หลายคนก็ต้องบอกว่าต้องต้องเซอร์ไพรส์แน่นอน
เออใช่ไหม
นะเออฟินฟินผมว่าฟิน
เออฟิน
บุพเพสันนิวาสร้องเลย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 
<laughs> อะไรจะร้อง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 อะไร
เอาร้องหน่อยเอาร้องหน่อย
ไม่ใช่บุพเพ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอา
โอ้บุพเพสันนิวาสเพลงบุพเพสันนิวาสไงภพชาติอะไรนะ
อ๋อ เจ้า
เออ
เออ
เออได้ไง
อ๋อเจ้าเหรอเจ้าเหรอ
เออเออเออนั่นแหละผมเชื่อว่านั่นแหละ สิบหกกว่าเปอร์เซ็นต์นะก็ถือว่าไม่น้อยนะเพราะว่ามันเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปไง
เออเออ ก็คู่รักมาราธอนแหละใช่ไหมล่ะแล้วก็ดังทั้งคู่
นะ อืมมาราธอน แม่ผมผมนึกภาพเวียกับเบลล่าวิ่งมาราธอนเลยนะ ยาวยาวยาว
ตูนก้อยไงตูนก้อยเขาวิ่งมาราธอน
ยาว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 ๆนะ
ยาวไปคู่เนี้ยยาวไปเลยนะ
อ่า นะครับ
โอเค
อืม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราด้วยนะครับอย่าลืมนะครับสองล้านวิวสองล้าน
ครับ
subscribe นะฮะแล้วก็แต่งงานภายในสองปีนะครับ
นี่คือเป้าหมายที่เราอยากได้
อ่าใช่สวัสดีครับ
ครับ